สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูปาบัวอีกแล้ว อันนี้ก็อยู่ในคาบที่ 13 แล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะ สบายดี ก็ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็เรื่องที่แล้วที่เราเรียนไปนะครับ ก็คือเรื่องของพหุนามนะ คราวนี้เราก็มาเรียนเรื่องของการบวกพหุนามกันบ้าง ก่อนที่จะไปเข้าการบวกพหุนามอ่ะ เรามาทบทวนกันก่อน พหุนามคืออะไรครับ พหุนามก็คือ นิพจน์เนาะ นิพจน์ที่อยู่ในรูปของเอกนาม อยู่ในรูป เอกนาม บวกกัน2ตัวขึ้นไป ก็คือเอกนาม2ตัวขึ้นไป บวกกัน2ตัวขึ้นไป เขาจะเรียกว่าพหุนามเนาะ ก็อารมณ์ประมาณนี้ ยกตัวอย่าง เอาตัวอย่างซะหน่อยละกัน ยกตัวอย่างเช่น นี่ละกัน 4x กำลัง5บวก3บวกลบ 3x กำลัง5บวก7เนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าพหุนาม แต่คราวเนี้ย อันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันยังไม่เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จใช่ไหม พหุนามในรูปผลสำเร็จคืออะไร ก็คือเรามันยังสามารถบวกลบกันได้อีกอ่ะ ก็อย่างเช่นเนี่ย 4x กำลัง5สามารถบวกกับลบ 3x กำลัง5ได้อีก แล้วก็3เนี่ยสามารถบวกกับ7ได้ มันเลยยังไม่เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จก่อนเนาะ ก็คือเอา 4x กำลัง5เนี่ยบวกกับลบ 3x กำลัง5เราก็จะได้เป็น x กำลัง5นี่หมดไป คราวนี้ก็เหลือเป็น3บวกกับ7ก็ได้เป็น10เราก็จะได้เป็น x กำลัง5บวก10นั่นเอง ทีนี้เราก็ได้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จละ ก็ทวนประมาณนี้แล้วกัน คราวนี้เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องการบวกพหุนามเนาะ การหาผลบวกของพหุนามตั้งแต่2พหุนามขึ้นไปทำได้โดยการนำพจน์ที่คล้ายกันในแต่ละพหุนามมาบวกกัน ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาจากตัวอย่างต่อไปนี้ ก็คล้ายๆการบวกเอกนามนะครับ ก็คือพจน์มันจะต้องคล้ายกันก่อนเนาะถึงจะบวกกันได้ เรามาดูแบบ ถ้าอธิบายไปอาจจะดูงงเนาะ เรามา ลองกันเลยดีกว่า ก็คืออย่างเช่น 3x ลบ8บวกกับ ลบ 4x บวก9ก็เอา พจน์ที่คล้ายกันมาบวกกันเนาะ เท่าที่ดูก็อันนี้ใช่ไหม 3x ลบ8บวกกับลบ 4x บวก9นี่เดี๋ยวครูจะโยงให้ดูนะว่าจะได้รู้ว่าแบบเราควรจะบวกกับอะไรพจน์ที่มันคล้ายกันเนี่ย 3x เนี่ยมันคล้ายกับ4ลบ 4x ใช่ป่ะเนี่ยทำให้เราเอา 3x ไปบวกกับลบ 4x แล้วก็ลบ8เนี่ยมันคล้ายกับ9เนาะ ทำให้2อันนี้ไปจับคู่บวกกัน สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ไปบวกกันปกติเลย อย่างครูจะเขียนไม่ให้งงเนาะ ก็คือการทำวงเล็บสร้างวงเล็บใหม่ ก็จะกลายเป็น 3x จากบวกใช่ไหมบวกเจอลบใช่ไหมก็เลยกลายเป็นลบลบ 4x แบบนี้ แล้วก็บวกกับ ลบ8บวกเจอบวกก็กลายเป็นบวกเหมือนเดิมเนาะ บวกกับ9แบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วคำตอบที่เราได้ก็จะกลายเป็นลบ x บวก1ก็ปกติมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะการบวก x เป็นบวกพหุนามมันก็คล้ายๆการบวกปกติเลยแค่เรารู้ว่าอะไรเป็นพจน์คล้ายแล้วก็ เราจะบวกพจน์คล้ายยังไงก็ประมาณนี้ หลักๆกันเนาะ ก็เพื่อเป็นการไม่งงเดี๋ยวขอดูก่อนมีเยอะไหม โอเคงั้นลองทำตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน ก็ลองเอาอันนี้เขาเอาโจทย์ให้มันดู advance ขึ้นหน่อยเนาะ ก็อย่างเช่นแบบเอาข้อ4แล้วกัน ก็คือ 5x กำลัง3ลบ 8x บวกกับลบ 3x กำลัง3บวก 8x กำลัง2บวก 2x กำลัง2ลบ9อ่ะ อันนี้นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์มันยาวมากเนาะแต่ว่าความยาวไม่ใช่ปัญหาก็คือมันเหมือนกันบวกลบธรรมดาเพราะฉะนั้นความยาวก็ไม่ได้ทำให้แบบข้อโจทย์ยากขึ้นเลยอะไรที่มันยากขึ้นก็คือเราอาจจะแบบลืมว่าเราบวกอะไรไปแล้วเพราะฉะนั้นแบบครูแนะนำนะตอนทำโจทย์อะเวลาบวกอะไรไปแล้วให้เราแบบนักเรียนก็ตัดไปด้วยแล้วกัน คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าอะไรเป็นพจน์คล้ายกันมั่ง อ่ะนักเรียนจะเห็นว่า 5x กำลัง3เนี่ยมันคล้ายกับลบ3 ลบ 3x กำลัง3เนาะเราก็โยงกันเลยเนี่ยอันนี้บวกกันคราวนี้ก็ไปดูต่อ ก็คือส่วนใหญ่อะครูนี่ไอ้นี่เนาะครูแบบแนะนำให้เราเริ่มบวกจากตัวที่มี พจน์ที่กำลังเยอะสุดเนาะ ตัวแปรที่กำลังเยอะสุดอย่างอันเนี้ยกำลัง3เราก็เริ่มหาจากกำลัง3ก่อนคราวนี้ที่มันน้อยลงมาก็คือกำลัง2นี่ ก็จะเป็น 8x กำลัง2กับ 2x กำลัง2อันนี้ก็เอามาบวกกัน เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะมันยังเหลืออีก2ตัวใช่ป่ะตัวต่อไปก็จะเป็นกำลัง1เราแบบละไว้ในรูปของแบบไม่ต้องเขียนยกกำลังก็ได้เนาะก็คือรูปนี้อ่ะ ก็คือ 8x กำลัง1อันเนี้ย เราจะเห็นว่ามันไม่มีพจน์ที่มันคล้ายกันเราก็วางติดไว้เฉยๆแล้วก็ลบ9ก็ยังไม่มีพจน์ที่คล้ายกันก็ติดไว้เฉยๆคราวนี้เรามาดูกันรูปแบบการเรียงการบวกกันเราก็ต้องแบบเรียงให้เราไม่งงที่สุดอะก็คือ พยายามจับคู่ยังไงก็ได้ให้แบบเอาพจน์ที่คล้ายกันมาอยู่เล็บเดียวกันเนาะมันจะได้แบบทำได้ง่ายขึ้น อย่างอันนี้ใช่ไหมเราเห็นว่า 5x กำลัง3เนี่ยกับลบ 3x กำลัง3เนี่ยมันคล้ายกันใช่ปะก็จับมาวงเล็บเดียวกันก็จะเป็น 5x กำลัง3อ่ะอันนี้ใช่ไหมปกติมันจะเป็นบวกใช่ปะเจอลบมันก็เลยกลายเป็นลบเนาะ หวังว่านี่คงจะไม่ลืมเนาะลบเจอบวกเป็นลบแล้วก็ลบเจอลบเป็นบวกประมาณนี้ เราได้วงเล็บเลขวงเล็บแรกแล้วเสร็จแล้วใช่ปะ เราก็ไปบวกกับวงเล็บที่2เลยก็คือ 8x กำลัง2บวกกับ 2x กำลัง2เนาะ 8x กำลัง2บวก 2x กำลัง2อ่ะ ทีนี้มันก็จะเหลืออีก2ตัวใช่ป่ะเราก็เขียนเรียงกันไปเลยก็เขียนเหมือนเดิมลบ 8x เราไม่จำเป็นต้องเอาไปจับคู่บวกกับใครเนาะเพราะว่ามันไม่มีพจน์ที่คล้ายกัน แล้วก็ลบ9แบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็บวกกันปกติเลยก็คือ 5x กำลัง3ลบ 3x กำลัง3เนี่ยมันก็ได้เท่ากับ 2x กำลัง3เนาะแล้วก็ บวกกับ 8x กำลัง2บวกกับ 2x กำลัง2ก็กลายเป็น 10x กำลัง2แล้วคราวนี้ก็ใส่ลบ 8x ลบ9เข้าไปนี่ส่วนใหญ่เนี่ยครูแนะนำนะอันนี้เป็นเทคนิคเนาะการเรียงพจน์อ่ะก็คือเราจะเรียงพจน์ที่ตัวแปรมีกำลังมากที่สุดก่อนเนี่ย อันนี้ตัวแปรเนาะแล้วอันนี้ก็เลขยกกำลังอ่ะเราดูที่ตัวแปรกำลังมากสุดก่อนเอาไว้อยู่แรกสุดเราจะเรียงพจน์อย่างนี้เนาะส่วนถ้าสมมุติตัวแปรมันซ้ำอ่ะในคาบที่แล้วครูก็บอกไปแล้วเนาะอย่างเช่นแบบ2x อ่ะ กับ 2y อย่างเงี้ยอ่ะ คือมันบวกลบกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันตัวแปรคนละตัวกันแต่คราวเนี้ยตัวแปรมันมีกำลังเท่ากันแล้วก็เป็นตัวแปรเหมือนกันให้เราเรียงจากอักษร alphabet เนาะก็คือปกติอะ A ถึง Z อ่ะเรียงไงเราก็เรียงงั้นเลย อย่างเช่นอันเนี้ยถ้า 2x กับ y ใช่ป่ะสมมติแบบมันบวกกันใช่ไหม ก็ให้เราเรียงเป็น 2x บวก 2y เนาะเราจะไม่นิยมเขียนเป็น 2y บวก 2x เนาะ เราจะนิยมเขียนแบบให้เรียง alphabet จาก A ไปถึง Z อ่ะก็คือนับไอ้แบบท่อง A ถึง Z อ่ะตัวอะไรมาก่อนเราก็จะเรียงตัวนั้นก่อนก็อารมณ์ประมาณนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็พอ ก็คิดว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะกับการบวกพหุนามมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ก็ ให้นักเรียน ลองไปทบทวนเอาเองแล้วกันมันจะมีแบบการบวกทั้งแนวนอนและแนวตั้งเนาะ ก็เดี๋ยวครูยกตัวอย่างการบวกแนวตั้งให้อีกสักข้อก็ได้อย่างเช่นแบบ 4x กำลัง2ลบ 5x ลบ7นะ บวกกับ 2x กำลัง2บวก 8x ลบ9แบบเนี้ย ก็หลักๆในการบวกแนวตั้งนะครับก็เอาพจน์คล้ายอ่ะตั้งให้มันตรงกัน อย่างเช่นแบบเนี่ย 4x กำลัง2เนี่ยมันคล้ายกับ 2x กำลัง2ใช่ป่ะเหมือนพจน์มันคล้ายกันกับ 5x กับ 8x เนี่ยพจน์มันคล้ายกันแล้วก็7กับ9เนี่ยพจน์มันคล้ายกันก็เลยตั้งให้มันตรงกันมันจะได้แบบบวกได้ไม่งงเนาะ ส่วนถ้าแบบถ้าสมมติอ่ะมันมีแค่เนี้ยมันมีแค่เนี้ยเราก็ใส่แค่นี้ หรือว่าแบบมันไม่มี 8x อย่างเงี้ยแล้วมันมี9เลยอย่างเงี้ยเราก็จะใส่เป็นอย่างเงี้ย ก็ตั้งพจน์ให้มันตรงกันแล้วคราวเนี้ยตัวไหนที่ไม่มีตัวบวกมันจะดึงลงมาได้เลยเนาะอย่างเช่นแบบข้อนี้ใช่ไหมถ้าสมมติเราจะบวกใช่ปะอันนี้มันเป็น อะไรลบ7ลบ7บวกกับ9เนาะก็จะกลายเป็น2เราก็สามารถแบบดึง 5x ลงมาได้เลยอันนี้ก็จะเป็นบวกใช่ปะ 5x เอ้ยไม่อันนี้เป็นลบ 5x อย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บ4ก็กลายเป็น 6x กำลัง2ก็อารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันบวกทั่วไปเลยแต่แค่แบบก็แล้วแต่ถนัดเนาะครูไม่ซีเรียสเรื่องแบบจะบวกแนวตั้งแนวนอนก็ได้ ก็สุดท้ายก็ได้คำตอบเหมือนกันก็คาบนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้ยากอะไร ไว้เจอกันใหม่คาบหน้าแล้วกัน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ Take care นะ บ๊ายบาย